สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกแล้วครับนี่กับพี่ชิวันนี้เราจะมาเล่นเกมบิ๊กตึกกัน นี่ เลยโคตรตึกพังเลยนุ่น เอา รถผม ได้ จะบอกว่ารถผมจะติดไป ทุกวี่ทุกวัน เห็นไหมท่านผู้ชมรถผมไปไกลกัน ตัวผมอยู่ใน <coughs> รถไฟมาแล้วครับ มารถไฟมาแล้วชน ไปแล้ว นี่เห็นไหมท่านผู้ชมรถผม มาท่านผู้ชม
นั่งเก้าอี้ปะ
เห็นไหม ผมนั่งเก้าอี้ เก้าอี้ใหญ่มาก มีสระว่ายน้ำด้วยเอ้ย อ้าว ผมไม่ใหญ่ ไฟมาแล้ว <coughs> เห็นรถไฟมาแล้ว โอเค เอาเลย เดี๋ยวโค้งมาแล้ว ตีโค้งมาแล้ว ไปแล้ว เด่นเลย ผมมีรถถังมาให้ท่านผู้ชมเล่นครับ เดี๋ยว <coughs> รอก่อน <coughs> เดี๋ยวรอชั่วโมงกว่าก่อน ผมรอเล่น มาลองบนตึกนี้ดีกว่า ดูซิว่ารถผมจะ ปะทะตึกได้ไหม แก๊สด้วย เดี๋ยวตก เอาจะไปทางนั้นทำไม เบอร์เลย <coughs> พอดีเสียงผมก็น่าจะเปลี่ยนไปนิดนึงครับ ก็ขออภัยด้วยครับ พอดีผมไม่สบาย พอดีผมไม่สบายครับ ขออภัยด้วยครับ ไฟยังไม่มา มาพอดี ระเบิดถ่ายทันด้วยเมื่อกี้รถระเบิด <coughs> ซึ่งผมเปลี่ยนเห็นไหม รถระเบิดเลยนี่ถ่ายดีนั้นที่ถ่ายทัน รถไฟมาชนนี่ก็ระเบิดอีกไหม <coughs> ไม่แน่ใจ ถ้าเป็นจริงนี่เป็นของตาย ไม่ท่านผู้ชมน้องผมหลับ ก็ขอให้เบาๆกันด้วยครับ
อะไรลูกเอาอะไรกินข้าวอะไร เปิดเสียงเหรอหรือยังไง
ท่านผู้ชมครับ ผมมีน้องครับก็เอา เฮ้ย ชน ถ่ายไม่ทัน ผมตายไหมรถผมอยู่ไหน อ่ะเอานั่นไงว่าแล้ว รถไฟทับไป เอาแบบใหม่ก่อน วัดนี้อาจจะมีขบวนรถไฟให้เล่นเหมือนกันนะครับ มามีถังแก๊สที่ระเบิดเมื่อกี้ด้วย จำได้ไหมที่มันระเบิดแบบตุ้มตามตุ้มตามแบบนี้ไง นี่มันจะมีเครื่องบินให้เราด้วยครับ สมมุติว่าเราเอาเครื่องบินใช่ไหม แล้วก็ไปบินที่โล่งๆอ่ะ ไม่ใช่ที่ตรงนี้นะครับ แต่สมมติว่าผมจะเอา ลงในเพื่อเครื่องบดเนี่ย เอาเครื่องบดก่อนเนี่ยใหม่ เอา เฮ้ย ผมคิดว่าผมต้องไปอยู่ที่ว่างๆแล้ว
เนี่ยกินด้วย ได้มีแรงทำคลิป
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังเล่นเกมอยู่ครับ มดเนี่ยมันจะมีขบวนรถไฟให้เล่นเหมือนกันนะ นี่เห็นไหมขบวนรถไฟ แต่ต้องอยู่ในรางเท่านั้นครับ แต่ถ้าอยู่บนถนนเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู แล้วก่อนเราเอาเครื่องบินให้เสร็จก่อน นี่เห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมเครื่องบินผม กดไปพัดจี๊บนี่ ผมบอกอยู่แล้วครับว่าจะกดตรงไหน โอ้ยเดี๋ยวล้อ นี่ ตลกอ่ะเฮ้ย เอา เครื่องบินผมพัง เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก แอะ แอะแอะ ดูล้อหักไปด้วยข้างหนึ่ง เอา เป็นล้อที่เต้นระบำที่เก่งมาก หยุดแล้วนะ หยุดแล้ว เป็นล้อที่เต้นระบำเก่งมากครับคุณผู้ชม ดูดีนี่ก็เต้นระบำเก่งจัง กด I ครับกด I แล้วถ้าเราจะขึ้นเราก็กด S นี่มันจะให้เราขึ้นเวลาเรา จะลงเราก็กด U ครับเอา ยังไม่ได้ทันกด U เลย อะไรเนี่ยยังไม่ทันกด U เลย น่ะถ้าเรากด U ครับเดี๋ยวผมสอนก่อน เรากด U ครับมันจะลงนี่ จะลงครับท่านผู้ชม เห็นไหม ดึงดึงดึง อ่ะนี่ มีหมุนให้ดู หมุนให้ดู นี่ เมื่อกี้ผมหมุนให้ดูนะ เมื่อกี้อะท่านผู้ชมผมสุดยอดไหม หมุนแบบไม่เหมือนใคร ถ้าใครอะดูคลิปผมว่าต้องใช้เครื่องบินนี้คันเดียวเลยครับมันหมุนได้แต่ถ้าใช้เครื่องบินเหลืองมันจะบินมั่ว แต่เครื่องบินนี้จะบินนาน บินนานกว่า30 กว่าเมตร นี่ก็ยูมันจะลง เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ จุดหมายเราอยู่ตรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องลงด้วยล้อหลัง เครื่องบิน เดี๋ยวเครื่องบินเฮ้ยเอา ทุกคนเขาลงด้วยล้อหลัง มันล้อหน้า อย่างท่านผู้ชมเคยดูผมนะ ตลกอะ เครื่องบินสองเทพจัง ทำไมเครื่องบินมัน เอาเขาจะ โอเคเดี๋ยวผมจะบินแล้วนะ จะบินได้ไม่ได้ดูท่า บิน เอา หุยตั้งได้เอา ไปทันบอกตั้งเลย <coughs> นี่เห็นไหมท่านผู้ชมผมไม่สบาย ถ้าใครรักผมก็มาที่นี่ครับจนกว่าผมจะกลับไปที่กรุงเทพเพราะว่าบ้านผมอยู่ที่กรุงเทพ แบบนี้ได้ไหมมันไม่ได้ แต่หมุนแบบนี้ได้อยู่ นี่ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอา เมื่อกี้ยังหมุนได้อยู่เลย อะไรเนี่ยเฮ้ยตั้งได้เอา เหมือนหนังไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนหนังไอ้เนี่ยเลยเขาเรียกว่าหนังอะไรนะ หนังต่อสู้บนเครื่องบินนะถ้าใครรู้จักก็ สามารถคอมเมนต์บอกครับ ที่เพลงมันบอกว่า Friday Night เนี่ย แต่ถ้าใครเล่น Friday Night Funkin' ก็สามารถไปฟังได้ครับ เดี๋ยวถ้าผมโตขึ้นไปเดี๋ยวผมจะเอาเพลง Friday Night Funkin' ครับ มาแบบ A A W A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  W E H เนี่ยเป็นตัว I เอาไว้นะ ตัวนั้นแหละชื่อว่า Halloween Skate น้ำปั๊มน่ะ ผมก็รู้จักอยู่นะ Halloween Skate น้ำปั๊มน่ะ แต่ว่าผมขอตั้งชื่อการ์ตูนนี้ว่า ตูนสเก็ตน้ำปั๊ม นี่ เห็นไหมมันจะบินสูงได้แค่ไหนเนี่ยเฮ้ยหรือว่ามันบินสูงตามใจชอบ มาลงหมุนกันนี่เขาบอกครับหมุนนี้ไม่เหมาะกับใคร แต่ต้องเวลาเราจะหมุนเราต้องแบบหมุนให้เร็วที่สุดครับเราต้องไปจุดที่สูงครับ นี่โอ้โหยาวโอ้โหโอ้โห มันแบบนี้ยังได้เหรอ เดี๋ยวเฮ้ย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  เอาพัง อุตส่าห์นู่นไงเครื่องบดนู่นไง มาเดี๋ยวผมบินไปหาเครื่องบดก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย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 ไป เนี่ยมันจะทำแบบนี้ได้เนี่ยต้องบินสูงกว่าอีกนี่เอาเฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ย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  เอา ดู <coughs> หลุดไหมนั่น จะหลุดไหมกว่าจะไปถึงต้องใช้มาหลายชั่วโมงเลยเนี่ย ถ้าเราจะถึงอะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกดติดตามช่องชิวครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ชิวครับและที่สำคัญกดกระดิ่งครับแจ้งเตือนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วถ้าใครไม่อยากพลาดคลิป ทุกวันนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งครับให้ชิวนะจะไม่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่
โอเคเก่งมาก
ใหม่ๆมากเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอตัวไปซ่อมเครื่องบินผมก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ตกรางแล้วครับ บ๊ายบาย